ก็รู้สึกร่างกายดีขึ้น ไม่เหนื่อยไม่หอบนะคะ ไม่เหนื่อยง่าย ไม่อ่อนเพลีย นอนหลับทานข้าวได้ ดิฉันประทับใจมากค่ะ รู้สึกว่าดีขึ้นตั้งแต่ได้ทาน เอ็น วี เจ็ด นะคะ
รีวิวชุดคอร์สธรรมชาติบำบัดกับ เอ็น วี เซเว่น ค่ะ
ชื่อสายฝนแสนสุขนะคะ อยู่จังหวัดฉะเชิงเทราอายุ สามสิบห้า ปี ตอนนี้เป็นโรคทาลัสซีเมีย คือตอนยังไม่ได้ทาน เอ็น วี เจ็ด นะคะ ก็จะมีอาการเหนื่อยหอบ ไม่ค่อยมีแรงนะคะ ค่าเลือดก็ต่ำค่ะ แต่พอได้มาทาน เอ็น วี เจ็ด ตัวนี้นะคะ ก็คือมีแรง ไม่เหนื่อยง่าย ไม่อ่อนเพลีย นอนหลับทานข้าวได้ปกตินะคะ ก็คือทานมาแล้วอยู่ ห้าถึงหก กล่องได้ค่ะ ก็มีสุขภาพดีขึ้น ก็ทำให้รู้สึกว่าดีขึ้นตั้งแต่ได้ทาน เอ็น วี เจ็ด นะคะ ก็คืออยากแนะนำเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆที่เป็นโรคไม่ว่าโรคอะไรนะคะ กินแล้วดีจริงๆค่ะ เอ็น วี เจ็ด อาหารเสริมตัวนี้นะคะ อยากให้เพื่อนๆพี่ลองทานดูนะคะ เป็นทาลัสซีเมียก็ ทานมาแล้ว ห้าถึงหก กล่อง ก็รู้สึกดีขึ้นค่ะ ประทับใจตั้งแต่ได้กินมานะคะ ก็รู้สึกร่างกายดีขึ้น ไม่เหนื่อยไม่หอบนะคะ อยากให้ลองทานดูนะคะ ท่านที่ มีอาการเลือดจาง ทาลัสซีเมีย เกล็ดเลือดต่ำ หรือโรคเหนื่อยหอบอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็ลองกินดูนะคะ ดิฉันประทับใจมากค่ะ ก็จะกินต่อไปนะคะ เอ็น วี เจ็ด ตัวนี้เลยค่ะ
ดูแลสุขภาพแนวธรรมชาติบำบัดแบบองค์รวม มาเป็นครอบครัว เอ็น วี เซเว่น กันนะคะ เอ็น วี เซเว่น ขอให้คุณและคนที่คุณรักสุขภาพดีขึ้นในทุกๆวันค่ะ